แจ้งสามศูนย์วสี่สิบหน้าวัดท่าอิฐปิกอัพจอยอ ผู้ได้รับบาด กาศยากรุงเทพ โพทับพล
You're listening to D J เต้ยนาคิน
ช่วงเทศกาลนี้ก็ขอเชิญมาชิมรสหมูที่อ่างทองนะครับ ที่ตำบลโคกพุทราหมูเราสดใหม่เสมอ เครื่องเทศก็ดี น้ำจิ้มก็เด็ดครับ เชิญมาลองได้เลยนะครับที่นี่ เริ่มต้นที่ตัวละหกร้อย สดทุกวันครับ
มีขาพิรุธ
ขอเชิญมาลองได้เลยนะครับ ช่วงเทศกาลนี้ก็สั่งเยอะครับ ก็ทางร้านก็รับตลอดทั้งวันครับ โทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สอง สอง เก้า ครับ และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ สอง สี่ ครับ เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นครับ ส่งท้ายปีเก่าถึงปีใหม่ปีนี้อยากให้ลูกค้ามาลองลิ้มรสได้เลยนะครับ ที่นี่สดเสมอทุกวันครับ ราคาก็ย่อมเยาวครับ จิ้มกระเด็ดครับ ต้องลองมาลองดูครับ
อ่างทองเป็น รับแจ้งหนึ่งสี่สิบห้ารถไฟ รถจักรยานยนต์รถยนต์ปิกอัพมีผู้ได้รับบาดเจ็บขอส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการ
พอทานได้ก่อนเพราะว่าเวลาน้อย
ยังไม่ค่อยกรอบจัดอะ ยังสับไม่
นี่นะเมื่อวานมันเนื้อไม่ให้เราเลย
ใช่
นี่ผมได้ทั้งเนื้อทั้งหนังไง
แต่เขาจะแยกครับป๋า
พอทานได้ก่อนเพราะว่าเวลาน้อย
ยังไม่ค่อยกรอบจัดอะ กรอบจัดต้องอีกหน่อย ยังสับไม่สวยเลย
ลองที่ใหม่ๆไงต้องอย่างนี้
แปดเปลี่ยนเก้าเจ็ด ชุดหกหนึ่งโพทอง ชุดหกหนึ่งโพทอง
ป้ายุ่ง ก่อนนะแกเก็บไว้ให้ป้าก่อนแหละแต่ป้าจะมีเวลาไปตอนไหนป้าไปเอาก่อน ถ้าถ้าไม่ทันก็เย็นเลยจ้ะ
จังหวัดทองแจ้งสองศูนย์แต่ตรวจ
สั่งไว้เลยสั่งเลยเดี๋ยวจะส่งลูก
นี่มีหลายขนาดนะตัวเล็กก็มี
กันแต่ก็ยังไม่นั่นนะ กรอบแต่มันไม่แห้ง
แกเก็บไว้ให้ป้าก่อนแหละแต่ป้าจะมีเวลาไปตอนไหนเดี๋ยวป้าไปเอาก่อน ถ้า
ไม้ทั้งตวง
เดี๋ยวรอลูกค้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
รอเดี๋ยวพอสับให้เขา
ครับ เจ้านี้ไม่สับยกไม่จ่าย เดี๋ยวโต้งแสนกว่าบาท เพราะว่าตันมันก็เป็นแสนเลยนะ
โอ้โหอร่อยมากครับและราคาถูกด้วยครับ อ่างทองไม่ต้องมาซื้อที่ไหนมาที่นี่ได้เลยครับปีมงปีใหม่มาได้เลย
ที่เดียว ที่เดียวว่า
ก็เริ่มต้นตัวละหกร้อย ยันกี่พันนะพี่
สามพันห้า
ยันสามพันห้าครับผม มาได้เลยครับ เส้นคงตาตะวันหาโพธิ์ทอง
แต่เป็ดเป็ดพะโล้มีทุกวัน แต่ว่าข้าวไม่ได้
สี่คนที่คนคนจำได้สองคน